จังเลยนะ อะไรครับ
ปากกานี่ก็หายากแท้เนาะ อยู่ไสเนาะปากกานี่เนาะ
ก็มีกำนันมีปลัดมี มีเทศบาล เจ้าที่เทศบาล แล้วก็ท่านตำรวจแล้วก็
ถ้ามีอะไรจะประสานนะคะ
ครับครับครับ เอาเบอร์คุณแม่พร้อมเลย
ได้อยู่นำผมผม
เออ เห็นไล่เพิ่นอยู่
เห็นอันน้อยอยู่น้ำเดียวหั่นแหล้ว
มีไล่เออก็อยู่น้ำกันนั่นแหละค่ะ
อยู่นำกันนี่ก็
อยู่น้ำกันมาจักปีแล้ว สิบห้าปีเนาะ
จนเจ้า จนเราเกษียณพุ่นแล้วอยู่
จน
จน
นำกัน
เกษียณ
โอ้ถือว่าป้าใส
อยู่จน
จนได้ผูกแขนบ่
โชคดีนะ
จ้ะ
ป้าใสโชคดีเพราะอะไร เพราะท่านตำรวจเขาขอไลน์ป้าใส ปกติแล้วเขาเขาจะไม่ขอนะเขาจะขอแต่หนุ่มๆ
จ้า <laughs> เคยอยู่ด้วยกันค่ะ
เหรอ
ครับเคยอยู่ด้วยกันเคยอยู่โรงพักด้วยกัน
อยู่ตั้งสิบห้าปี จนปลดเกษียณ แต่บางคนเขาบอกว่าไล่ออกไม่ใช่ไล่ออกนะคะปลดเกษียณนะคะ
เก่าเพื่อนเก่า
เกษียณแล้ว
เกษียณนะคะ
เก่าแล้วว่าศูนย์เก้าหกห้าศูนย์สามหกสามสี่หนึ่ง
อันนี้ ศูนย์เก้าหกนี่หว่า
ศูนย์เก้าหกห้าศูนย์สามหกสามสี่หนึ่งนั่นแหละไอ
อืม
ดีไลน์ก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ของป๋าเพิ่นเด้ของหัวหน้าเพิ่นเด้
ของ ของป้าน่ะจำบ่ได้
ของคุณแม่เด้อจ้ะ
นี่ล่ะของนี่ล่ะ
นี่มีแล้วค่ะ
เบอร์
ตัวเดียวกัน
เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์ของปาน
ศูนย์ เก้าหกตัวเดียวกันเหรอของ
เก้า ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
โอ้อันอันนี้ของแม่คำใสของพ่อฟื้น
แมน
ของปลาฟื้นเด้อจ้ะของปลาฟื้นเด้
ยังบ่ทันได้ของผมอยู่ได้
นี่
เบิ่งเบิ่งผม
ศูนย์เลยของของปลา
คนชื่อมีได้
เอาเขา
จำไม่ได้
เอาเอาอันนี้ละเบอร์เบอร์จ้ะ
เบอร์ป้าคำใส
เออเออเออเบอร์เบอร์ศูนย์เบอร์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
หกสามสี่หนึ่ง
หกสามสี่หนึ่ง
จ้า
อนุนาไล่เขาก็ถ่ายภาพหน่อยว่าได้มาแนะนำกับกับกับไทยบ้านเราว่าได้มาแนะนำแล้วในพูดเลยเนาะ
จ้า มาประชาสัมพันธ์แล้ว
มาในประชาสัมพันธ์แล้ว
จ้า
ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
จ้า
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
มาดีเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
ดีตลอดดีตลอด
เป็นพี่น้องกันนี่แหละเฮาเนาะ
พี่น้องที่เรา
จ้า
อ้าว
ห้วย
ติดไหมล่ะ
ติดค่ะ
ติดเนาะติดแล้วเนาะ
อ่ะ
เอ้าศูนย์หกศูนย์เก้าหก
นี่ค่ะ นี่นี่ค่ะ
เออติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วค่ะ
ตัวนี้บอกสวัสดิ์แต้มก็ได้
สารวัตรแต้มเหรอคะ
สรรเสริญทิพย์สิงห์
สวัสดีครับผู้กองครับสวัสดีครับผู้กองครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหนึกว่าผู้กองไม่มา
เออ
มาเช็คอินก่อน
ด้วย เนาะผู้กองคนหล่อ
เช็คอินอยู่จุดนี้เหรอ
ผู้กองคนหล่อตำบลเรานะครับ
จ้ะ
ร้านหยังก็ดี
สภกกตูมนะครับ
ร้านป้าคำใสค่ะ
เออโอเค
ไปเลือกตั้งหรือยัง ไปมาแล้วครับ ไปมาแล้วครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อยู่อยู่ไหน อยู่สารวัตรครับ
ซอยลอกมันได้ได้ซอยมีเวลาไปอยู่บ่
ปลาฟื้นคืออาบน้ำโดนเลยปลาฟื้นน่ะ
โอ้ โอ้โห เพิ่นอาบน้ำค่ะไปมามาแต่ว่างเยี่ยม
อ่าป้าคำใส มา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออนุญาตถ่ายคนหล่อเลยนะครับ
ก็
ถ่ายผู้กองหล่อนะครับ
อ่าผู้กองก็ใจดีนะคะ
โอ้โห
ผู้กองก็ใจดี สารวัตรก็ใจดีนะคะ
หลงหมดเลย เรียกว่าใคร
หล่อกว่าเก่า
โอ้ตาเพิ่งอายุแปดสิบปีเอง
ยังบ่ได้อันนั้นนะเขายังว่าหานำ
เลย
อ้าวที่ว่าสิบหาคำนั่นแล้ว
มาและบ่มาและบ่
เขาไปกรุงเทพฮะ
สิบห้าค่ำมื้อใด
ไอ้อีหยังอัน โอ้อัน
คุณแม่ถ้ามีอะไรก็ประสานผมได้ประสานผู้กองได้ประสานแม่ได้กันหมดเนาะประสานได้ครับมีอะไรก็ประสานกันได้
ยาดี จ้า จ้าได้ค่ะ
แล้วหลวงพี่หลวงพี่ท่านให้ตาไปถางทางท่านจะมาจำพรรษาที่ถ้ำวัดถ้ำพระเอก หลวงหลวงพี่ที่เคยเคยรู้จัก หลวงพี่เจมส์น่ะหลวงพ่อเจมส์
โอ้เกียน
ท่านสารวัตรกินได้นะคะ
โอ้เออ
ไข่ในต้มมาให้คนกินนะคะป้าคำใสต้มมาให้คนกิน
โทรมาหาโทรมาหาตา หลวงตาเจมส์หลวงตาเจมส์
น้องตาเจนน้องตาเจน
เคยเคยอยู่น้ำเดียวตั้งแต่ข้าสมัยเป็นพลตำรวจ
เราอยู่ร้อยเอ็ดตอนนี้
แม้นแล้วเป็นพระแล้ว
ว่าว่าสินิมนต์มาทำผาแอกเฮาอยู่
เมียเล่าค่อยๆนี่ไปก็ไปกับอัน
ท่านผู้กำกับไหมครับ
ไปกับอันนั่นนะ
อ่าผมสวปสพกกตูมครับ
สวปสวปนึกว่าเป็นผู้กำกับ
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ยังครับยัง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับผู้
ในอนาคตนะคะ
อนาคตต่อไปนะครับผู้กำกับนะครับอนาคตต่อไปนะครับ
ดูแล้ว
ที่นี่ที่นี่ผู้กำกับนี่
ผู้กองผู้กำกับนะครับอนาคตต่อไปนะครับ
ของ
ยังไม่ถึง
เออ
ของกกตูมนี่
อนาคตต่อไปนะครับผู้กำกับ
ยังเป็นสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้าสถานีครับ
เป็นหัวหน้าสถานี
ถ้าผู้กำกับต้องเป็นของหนองหลวงพันตำรวจเอก เป็นระดับอำเภอ
ต้องกลับเพื่อไปอยู่อาบน้ำก่อน
อาบน้ำ
ครับผม เอาเนาะ
ครับ
เรียบร้อยป่ะผมกองครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วแล้ว
เรียบร้อยเนาะทุกท่านเนาะ
จ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบ
ขอบคุณครับ
คุณมาก ๆนะคะ
ครับครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เบอร์โทรอยู่นี่เด้อถ้ามีอะไรก็ประสานงานกันได้
จ้า ก็ไม่ได้จดนะสิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจดไว้อยู่นี่ละ
ครับผมครับผมมีหยังให้รับใช้น้อ
จดไว้บางคนอยาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จ้า
เออเออชื่อเล่นก็เออผมชื่อเล่นก่อน
ขอบคุณค่ะ จ้า
สวัสดีครับเจนอ่ะอิสระครับอิสระโอ้
เบอร์โทรอยู่ใน
ครับครับ
ศูนย์
นี้เนาะ
ครับครับ
แปดสองแปดได้นี่ป้า
โอ้
แปดห้าสอง
ตายนะหลง
ไปโรงพักก็แวะแวะหา
จ้า
กำลัง
กันแน่กับพี่น้องกันแน่เดี๋ยวอยู่น้ำ
จ้า
เอ่อกำลังประชุมอยู่
กันโดนได้นี่
จ้า
เออ
มีอะไรให้รับใช้
กองนี่แหละโน่นโน่นภาพ
เดี๋ยวจะแวะไปหานะคะ
เออ
อยู่ใกล้ร้านค้าน่ะ
มีอย่างพลกรรมศาสตร์เดียวเนาะ
เชื่อ
จ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของเฮามีมีสมาชิกแต่คน
เมื่อกี้ตาตาผ่านมา
ฮอดยี่สิบบ่ยูทูบเบอร์
สมาชิก
สมมติ
อืม ยี่สิบ
ยูทูบเบอร์นะห้าสิบเลยค่ะ
ห้าสิบ
จ้า
พักอยู่นี่หมดเลยบ่
พักอยู่นี่เบิด
ว่าใดจะได้ข้อมูลไว้ในเด้อ เก็บข้อมูลไว้แน่
ยังยังประสานมาเอาเนาะ
จ้า แล้วจังประสานค่ะ
เดี๋ยวซื้อที่อยู่แล้วก็ เอ่อรูปภาพอะไรเนี่ยถ้าเราจะได้ข้อมูลไว้
ก็พี่ไรลักษณ์
อืม
ยังประสานเจ้ามา
จ้า
ไปชัยเทพ
ให้เบิกเขาก็ประสานเดียวไม่ยากดอก
จ้า
พี่น้องเดียวทั้งหมด
แม่น
เออสวัสดีบ่ลงตรวจเยี่ยมให้แน่บ่
ถ้าเพิ่นเลยก็สมมติว่าซุมซุมค่อยได้เพิ่นเลยประสานก็
ไม่อยู่ครับ
ติดต่อมาแล้วออกมาประสานนี่นะ
จ้า
ยังไม่มาครับ
เออเออ มันมีเพื่ออันนั้นเนาะเขาก็เป็นพี่น้องนี่ทั้งหมดออก
เฮาบ่ลงตรวจเยี่ยมนะบ่
จ้า
มาประสานเดียว
ออกตรวจตรวจเยี่ยมนะบ่
นั่นแหละ
เจ็บบ่หัวหน้าอะไรเฮาเราได้ภาพอยู่เนาะ
ก็
ได้อยู่แต่ว่าบ่ลงตรวจเยี่ยมบ่ได้อีก
เอาลงตัวเยี่ยมลงไหม
เออ
เออ ลงพ่อแม่มาแล้วเนาะมา
ลงเลยไงลงตัวเยี่ยม
บัตรมาแน่
ประชาสัมพันธ์เรียบร้อย
ลงตัวเยี่ยมพี่น้องประชาชนหน่อย
บัตรบัตรมาแน่
ฮะ
บัตรประจำตัวมาแน่
ขอบัตรขออะไรลงตรวจเยี่ยมมันต้องได้กรอกข้อมูลว่าเราเลยมาตรวจเยี่ยมอ่าคนนี้คนนี้คนนี้นะนะตรวจเยี่ยมแล้วในระบบโพลิส
อ๋อ
สี่จุดศูนย์
โอ้เอาคักเนาะ
เออ
ไม่เอาบัตร
ในช่วงนี้ยังไม่ว่าง
เอาพักไว้มีบัตรมีอะไรด้วย
วันวันนั้นได้เข้าไปที่ที่ไรตาหรือเปล่า
เออบัตรอ่ะนะบัตรประชาชนเออเพราะมันอะไรกรอกว่าได้มาตรวจเยี่ยม
เจอเจอยายอยู่ อ่ายายยังไม่แต่นี้ยายยายยัง
ป้าคำใสนี่นี่อยู่บ้านนี้
อืม
ไม่ออกมาแล้วก็เจอยายอยู่นี่
ไม่ได้ได้ลง ระบบตรวจเยี่ยม ได้อยู่บัตร
บัตรพัดเอาไว้แต่เฮือนลูกเอาไปเฮ็ดอัน
นี่ จำ
ของ
บัตร
จำทะเบียนจำเพลือได้
โพเด้ ของอัน
จำไม่ได้
หัวหน้าเพิ่นเด้
เออเออหัวหน้าชื่อเพิ่นได้
หัวหน้าเพิ่นเอาเออเอามาหัวหน้า
เอามาดู
แล้วล่ะ
เพิ่นน่ะเอามา
หัวหน้าเพิ่นน่ะ
เพิ่นอาบน้ำอยู่ใน
ผู้เฮิง
อ้าเผิงก็โด
โอ้ยอาบโดนแท้ใดเด้อเบิ่งไปเบิ่งก่อนเด้อมา
เพิ่นฮ้อนอยู่เพิ่นเนาะ
เออเออ
แต่วังเยี่ยมโลด
เอาเพิ่มก็ได้ ตรวจเยี่ยมได้มาตรวจเยี่ยม
มัน อยู่ในเฮือนเบิดของข้อยน่ะเขาเอาไปอันเออ
อยู่พุ่นหมด
ไปเสียภาษีไปยื่นอีหยังนี่นะ
เอ้ยมาวันนี้ครับมา บัตรได้อยู่บัตร
อ้าว บัตรเพิ่นเยอะเม็ดมาตรวจเยี่ยมนะว่าใส่เนี่ย
จะมาตรวจเยี่ยมตรวจเยี่ยมจะได้ลงว่าได้ตรวจเยี่ยมนี่นี่นี่
กางเกงก็ดีเออ
มันมีคือเก่านะมีเดี๋ยวนี้เนี่ย สมมติตู้แดงไม่ได้ใช้ระบบ คิว อาร์ โค้ดโคตรเยี่ยมลง ลงพื้น
ก็
ลงระบบปึ๊บ
มี ตำรวจมาตรวจเยี่ยมนะคะ เอฟ ซี
เดี๋ยวลงตัวเยี่ยมกัน
ได้ระบบบัตร
เดี๋ยว
ยังเพิ่นหาอยู่อันกำลังใส่กางเกงอยู่อาบน้ำ
ห้องน้ำมันอยู่นี่นี่เป็นห้องน้ำห้องส้วม
จ้าห้องน้ำห้องส้วมค่ะ
แต่พุ่นเดี๋ยวจะเพื่ออยู่ที่
ยุพุ้นน่ะลูกชายค่ะ
อืม
ลูกชายอยู่
อืม โซนนั้นเนี่ยโซนกล้วยเนี่ยดิ
ส่วนกล้วยนั่นเอาให้หลานแล้วสิบ สิบสองไร่บ่สิบสิบห้าไร่
อืม จะพูดกล้วยดิ
อันนั้นน่ะปลูกกล้วยตานีเพิ่นขายใบขายนั้นบัดนี้หลอดไปอยู่สิใด
กล้วยตานีบ่นั่นใบมันน่ะ
กล้วยตานีเออมันมันต้องโหดได้อันมันต้องตัดอยู่เรื่อยตอนนั้นเพิ่นขายใบมันเด้
ใบคือเป็นโรค อันนั้นได้สารสสบลึงเพิ่นนั่นเด้
บัด ที่ว่าลึงเพิ่นกระจากแล้วเพิ่นไป
คือบ่เห็นผู้ใดมาเลยคือมิด
เอาเจ้าของมันไปค่อยเอาให้แล้วก็เจ้าของเพิ่นไปอยู่อีหยังก็ อ่านอินเดียบอกไปอินเดียพุ่นไดก็ละหกน่ะ
เอาน้ำนา
ก็มันละหก
หัวหน้า
เจ้าของเพิ่นไปอยู่
ตรงหน้า
ไปอินเดีย แล้วก็มาบ่ได้ละโควิด
โอ้ส่ง ของลูกเพื่อนสองคน ขึ้นวันขึ้นขึ้น สามสี่กรกฎาคม แต่ว่าในบ้านกกอกหลายคนอยู่ มันไปไม่ทั่วเลย
เกม อืม
เมื่อวันก่อนก็ส่งไม่ไม่เจอ
ฟัน เพิ่นเป็นเป็นโทษนอน
เมื่อวาน ออกกันก่อน
มีผู้เดียว
วันนี้เข้าไปดูนะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ฝากกดติดตามช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ขอบคุณค่ะ